นิธิศชวนคุยชวนคิดนะครับ ถ้าพูดถึงอิทธิฤทธิ์คุณยายเนี่ยนะครับ ประวัติศาสตร์การเมืองเรานี่ สมัยก่อนในอดีตเนี่ยเขาบอกใครที่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีบารมีคุณยาย ท่านแรกนะครับก็คือพระท่านทักษิณชินวัตรนี่ก็มี เกี่ยวข้องกับอิทธิฤทธิ์ยายก็คือยายเนื่อม <laughs> ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านที่สองนี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ก็ปรากฏว่าไปเกี่ยวข้อง กับยายเที่ยงเข้า <laughs> พระท่านประธานองคมนตรีนะครับ ท่านสุรยุทธ์จุลานนท์ก็เป็นการพูดแบบแก๊กแบบโจ๊กกันนะโอ้เกี่ยวกับยายเที่ยงท่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับนายกที่เกี่ยวข้องกับคุณยายก็คือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เกี่ยวข้องกับยายเนียม ยายเนียมให้แหวนทองเหลืองมาท่านอภิสิทธิ์ ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้อิทธิฤทธิ์ของคุณยายนะครับที่เกี่ยวข้อง แต่คุณยายจะมีอิทธิฤทธิ์ กลับคืนมาอีกหรือไม่นั่นก็ท่านท่านก็ต้องติดตามไปเพราะว่า อย่างยายเที่ยงเนี่ยนะครับ จริงๆท่านไม่ได้ชื่อยายเที่ยงนะ ยายเที่ยงเนี่ยเป็นคนที่เอาของป่าลงมาขายที่ถ้าใครเคยไป คลองไผ่หรือลำตะคองเนี่ยเขาบอกยายเนี่ยจะเดินเอาของมาขายที่ริมถนนมิตรภาพเนี่ย เขาบอกเที่ยงเนี่ยยายมาถึง เขาก็เลยเรียกยายเที่ยงก็เลยเรียกว่าเขายายเที่ยง <laughs> นปชสมัยก่อนคงรู้ดีเห็นไปเฝ้า บ้านของท่านอยู่ตรงนั้นแต่ท่านก็ยอมนะครับท่านก็เพราะว่าท่านก็เป็น องคมนตรีท่านก็ถือว่าท่านบริสุทธิ์ท่านก็ไม่มีจิตใจอะไรนะครับก็ก็ก็พูดให้ท่านฟังนะว่าอิทธิฤทธิ์คุณยายนี่เกี่ยวข้องมันจะจริงไม่จริงนั่นก็ลองดู แต่ยุคปัจจุบันนี่ เออลอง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 พิจารณาดูนะครับว่าเออ ถ้าคิด ทำตรงข้ามมันน่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือเป็นรัฐมนตรีเนาะ ก็ถ้าเป็นไปตามสูตรหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ก็ดูกันไปนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้เราก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ การเมืองอย่ามารังแก พี่น้องประชาชนคนไทยเลยนะครับเพราะว่าการเมืองก็คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องการแสวงหาอำนาจแล้วก็การเอื้อพวกพ้องเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ขอให้คิดถึงพี่น้องประชาชน ฐานฐานรากหรือพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนะ ประเทศไทยดีอยู่แล้วเราอยู่แหลมทองเรามีทรัพยากรเรามีอะไรเยอะแยะ ก็ฝากท่าน ผู้ที่จะดำรงอำนาจในอนาคตนะครับ ช่วยกันดูแลประเทศชาติบ้านเมืองสยามประเทศ นะครับให้เป็นที่พึ่งพาของพี่น้องประชาชน หรือจะพัฒนาเป็นรัฐสวัสดิการได้ในอนาคตได้นะครับก็ลองลองคิด ลองเอา นโยบายว้าวว้าวว้าวแบบโอ้โหนโยบายใช่เลยอย่างนี้มาให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ทุกคนได้จับต้องได้นะครับ อะไรที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถแชร์ให้กับพี่น้องประชาชนฐานรากได้ก็ช่วยกันแชร์ส่วนไหนที่เป็นโปรเจกต์อะไรที่มันทำให้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของเราได้รับประโยชน์นะครับ น่าจะทำนะครับอย่าไป พิจารณาแต่ในเรื่องของผลประโยชน์การแสวงหาอำนาจหรืออะไรก็แล้วแต่ไปเอื้อพวกพ้อง ประเทศไทยจะไปไม่รอดครับคลิปนี้ขอคุยเอาฮาไว้ก่อนนะครับไม่ได้ ไม่ได้ไปว่าใครแต่ว่า พูดให้ท่านฟังว่าอดีตรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีต้องเกี่ยวข้องกับบารมีคุณยายสามท่าน <laughs> สวัสดีครับ